ยะฮ่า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 มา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 พวกเราไปที่ไปที่ไปด้วยกัน โอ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 ไดโนน้อยลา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 ทุกท่านกระโดดเล่นเต้นเฮฮาเพลิดเพลินลาลาทั้งวันจากโนน้อยน้อยทุกตัวไปไหนไม่กลัวพอไปด้วยกัน มา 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 พวกเราไปที่ไปที่ไปด้วยกัน โอ้เลเลเลขึ้นขึ้นเร็วท่อขึ้นขึ้นกันทักทายเดินเดินเธอถึงดินน้อยเดินเดินเดินน้อยด้วยกันไดโนน้อยน้อยทุกตัวไปในทุกทวนทุกตัวพร้อมกัน มา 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 พวกเราไปที่ไปที่ไปด้วยกัน โอ้โหโอ้ยนะใครนะกลัวเธอทุกตัวข้างใจบอกควันจนหนึ่งเปิดนานองตัวอื่นหัวล้อล้อกันไดโนน้อยน้อยทุกตัวไม่น้อยขึ้นหัวทอเป่าละกัน